สวัสดีค่ะ นกพาเพื่อนๆมากินหอยเชอรี่สีทองนะคะ แล้วก็อาจจะแชร์เป็นไอเดียในการ ต่อยอดในการทำธุรกิจเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะคะ ซึ่งก็เพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็มีความสงสัยมีความกังวลนะคะว่าเลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหน เลี้ยงแล้วจะขายอย่างไรนะคะ วันนี้ก็เลยพามากินแล้วก็พามาดูนะคะ อย่างเมนูที่นกสั่งมาทานวันนี้นะคะ ก็จะมีหอยเชอรี่สีทองผัดฉ่าก็คือตัวนี้เลยนะคะ และเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะเป็นหอยเชอรี่สีทองลวกจิ้มนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็เป็นร้านอาหารนะคะ ก็ เจ้าของร้านเนี่ยเลี้ยงหอยเชอรี่เองนะคะ แล้วก็นำมาขายเองในร้านของตัวเองเลยนะคะ ก็จานเนี้ยนะคะ หอยเชอรี่สีทองลวกจิ้มเนี่ย จานเนี้ยอยู่ที่ 180 บาท ก็จะมีหอย 21 ตัวนะคะ ไซส์นี้เลยค่ะ ไซส์กำลังทานเลยนะคะ แต่รู้สึกว่าบางตัวก็ไม่มีไข่นะคะ ก็แสดงว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะคะเวลาเขาเสิร์ฟเขาก็จะมีน้ำจิ้ม2สีมาให้แบบนี้นะคะ เป็นซีฟู้ด พริกเขียว พริกแดงนะคะ ส่วน อีกเมนูนี้ก็คือเชอรี่สีทองผัดฉ่าเนี่ยเครื่องแน่นมากนะคะ แล้วก็ ตัวก็ไซส์กำลังกินเลยนะคะ ก็น่าจะเท่าๆกันนะ เท่าที่นก มอง นะคะ น่าจะเท่าๆกัน ค่ะ เนี่ยนะคะ อันนี้นกก็ลงมาที่ชั้นล่างของร้านเขา อันนี้ก็จะเป็นบ่อที่เขาเลี้ยงนะคะ โอ้ไม่น้อยเลยนะคะ ค่อนข้างเยอะเลย เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ เป็นอ่างอาบน้ำเนาะ เขาก็เอามาทำเป็น3ชั้นเลย 3 ชั้นนะคะ วางซ้อนกัน 3 ชั้น แล้วก็มีไอตัวตะข่ายเนี่ยปิดอยู่นะคะ แล้วก็มีลูกหอยนะคะ น่าจะไซส์เหรียญบาท เหรียญ5บาทนะคะ เต็มเลย นะคะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยแหละ เท่าที่นกได้สอบถามกับเจ้าของร้านนะคะ เขาก็เลี้ยงไว้ที่ร้านด้วยส่วนหนึ่ง แล้วเขาก็เลี้ยงอยู่ที่บ้านเขาด้วยส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ร้านนี้อยู่ที่ลาดกระบังนะคะ อยู่เลียบมอเตอร์เวย์นะคะ ก็น่าจะเป็นคนในพื้นที่นะ เท่าที่สังเกตดู นะ เขาก็คงมีพื้นที่ในการเลี้ยงค่อนข้างเยอะเลยแหละ นะคะ แล้วนกก็สั่งซื้อกลับมาบ้านด้วย เอามาให้พี่โพสนะคะ วันนี้พี่โพสไม่ได้ไปด้วย นกไปกับเพื่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ร้านเนี่ยถ้าเป็นหอยเชอรี่สีทองมีแค่2เมนูนะคะ ก็คือหอยเชอรี่สีทองผัดฉ่ากับหอยเชอรี่ลวกจิ้ม อันนี้เป็นกล่องเนี่ยคือสั่งกลับมานะคะ เป็นแพ็กเกจที่เขาใส่กลับมาบ้านให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ลวกจิ้มนับแล้ว 21 ตัวเท่ากันกับที่ร้านเลยค่ะ ก็เป็นไซส์นี้นะคะ แต่อันนี้เห็นเปลือกก็จะมีทั้งทองทั้งสนิม คละคละกัน แต่เอาจริงๆนะ ถ้าสมมุติว่าในกล่องนี้มีแต่ทองทั้งหมดเลยไม่มีสนิมเลยมันจะสวยกว่านี้ อันนี้คือในความคิดของนกนะคะ ร้านนี้เขาก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่เป็นระดับกลางขึ้นบนเลยนะคะ เพราะว่าดูจากราคาอาหารของเขาแล้วเนี่ยก็ไม่เบาเลยนะ หอยเชอรี่นี่ก็180 บาทนะคะ เนี่ยกล่องเนี้ยค่ะ 180 บาทเมนูนี้นะคะ ส่วน อีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็180 บาทเท่ากัน ถ้าเป็นเมนูหอยเชอรี่สีทองคือราคา180 บาท นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ แล้วก็ตอบคำถามให้กับหลายๆคนที่สนใจอยากเลี้ยง แต่ยังติดตรงที่ว่าเลี้ยงแล้วจะขายที่ไหน เลี้ยงแล้วจะขายอย่างไร อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่นำมาฝากกัน ก็คือเลี้ยงแล้วก็นำมาทำเป็นอาหาร ประกอบอาหารขายนะคะ ขายที่ร้านหรือถ้าเราไม่มีร้านอาหารเราก็อาจจะ ขายตามตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อันนี้เสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้ม2สีแบบที่ร้านเลยนะคะ โอเค ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคนที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะคะ หรืออยากจะทำเป็นอาชีพหลักเลย นกว่าการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่กำลังมาแรงมากๆในช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถ ทักถามในเรื่องของการซื้อพ่อแม่พันธุ์ได้ที่โตอี้ฟาร์มนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ